สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นี่ครับวันนี้ผมมาดูเครื่องเสียงนะครับ ผมมาเหมาเอาเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับได้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็มากับช่างใหญ่ครับ ลูกพี่ผม ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเสียงนะครับ power 1 2 3 4 5 6 7 8 9
นี่นอกรถเก๋ง
เอาเลยพี่
รถเก๋ง
ได้หมดเลยใช่ไหมอ๋อนี่นะครับ เต็มรถเอี้ยเลย ได้ทีวีด้วย2เครื่องนะครับ ตู้ลำโพง3ใบ ตู้ซับนะครับ ตัวนี้มีดอก อันนี้ไม่มี ไม่มี อันนี้ไม่มี แต่ตู้ก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปดูว่าดัดแปลงใส่อะไรได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ power นะครับ ขยายบ้านด้วย ตู้น้อยๆ 4ใบมาจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ ได้ของเต็มรถเลยนะครับ นี่ครับ ได้ทีวีด้วยนะครับ ทีวี2เครื่อง เดี๋ยวให้ดู power นะครับ นี่ 9 ตัว power 9 แท่นนะครับ ไม่รู้ตัวไหนยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเช็คก่อนนะครับอ๋อนี่นะครับ ตอนนี้ก็ขายออกมาแล้วนะครับ power นะครับ ติดจองทุกตัวแล้วนะครับ มี 9 ตัวนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าติดจองเรียบร้อยนะครับ เหลือดอกนะครับ เนี่ย เอามาเช็คแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็จะมีดอก 12 4ใบนะครับ เป็นไว้คู่นะครับ เนี่ย แล้วก็ดอก10อีกคู่หนึ่งนะครับตัวนี้ นี่แม่เหล็กใจมาก เนี่ยไว้คู่นะครับ เนี่ยแม่เหล็กใหญ่กว่าดอก12อีกนะครับ ปรีได้มา3ตัวนะครับ นี่นะครับตัวที่2ตัวที่3นี่ครับ ปรีได้มา3ตัวนะครับแล้วก็ นี่นะครับดอกเสียงกลาง นี่ก็จะเป็นรวมๆมานะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับแล้วก็อันนี้อีก2ตู้นะครับ ดอก6x9นะครับอีก4ใบนี่ครับ แล้วก็มีดอกอยู่ในนี้อีก2ดอกนะครับดอก10นี่ครับ แล้วก็เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นได้มาเยอะเลยนะครับเนี่ย ประมาณ1 2 3 4 5 10นะครับ เนี่ย ประมาณ10ตัว ตัวนี้ก็แถมมานะครับเนี่ย ยังไม่ได้ลองนะครับ ทีวีอีก2เครื่องนะครับตัวนี้ Samsung 21 นิ้ว ใช้ได้เลยครับเช็คดูแล้ว เสียบไฟเปิดดูแล้วนะครับใช้ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ ตัวนี้ก็ได้มานะครับแถมมาด้วย ใช้งานได้เลยนะครับ ลองแล้วแต่ว่าจะมี วอลลุ่มน่าจะช็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ช็อตอยู่นะครับ ใช้ได้ครับ ทีวี ติดจองแล้วเครื่องหนึ่งนะครับเหลืออีกเครื่องหนึ่ง นะอันนี้ก็พามาดูนะครับที่ เราไปเหมามานะครับ ได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็ดังหมดนะครับ เนี่ยดอกลำโพงก็เช็คเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ tweeter น่าจะขาดนะครับ ตัวนี้วอยน่าจะขาดนะครับ ตู้ก็ลองแล้วเสียงใช้ได้เลยนะครับ ตู้ตัวนี้ใช้ได้นะครับเสียงนิ่มอยู่ อันนี้คือตัวที่ถอด ดอกออกนะครับมันผุนะครับ เนี่ย อันนี้ชุดนี้ก็ โดนน้ำนะครับ เนี่ย ดอก12นะตัวนี้จะเป็นฝาตัวนี้นะครับที่ได้มา ฝาอะคริลิกหนาๆเลยนะครับ เนี่ย นะปิดอย่างนี้ครับ เป็นตู้รถเก๋งนะครับ แต่เก็บไว้นานนะครับความชื้นนะครับมันจะดูดความชื้นจากพื้นนะครับ ตัวนี้เสียหายฝาตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ตู้นี้น่าจะใช้ได้อยู่ นี่นะ แล้วก็ตู้ใบนี้เสียเลยนะครับตัวนี้เขาเอาไว้ติดพื้นนะครับเนี่ย ความชื้นขึ้นนะครับ เนี่ยข้างหลังครับมันเสียนะครับ มันบวมนะครับไม่อาจบวม อันนี้ก็คือฝา นี่ครับฝาของมัน นะ น่าจะเป็นตู้รถเก๋งนะตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ
เอานักเรียนไปซ่าเหรอวะ
นี่ครับ
นักเรียนโดดเรียนเหรอ
ได้ตู้ซับมา3ใบ1 2แล้วก็ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขายออกเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแต่ดอกลำโพงนะครับ กับวิทยุนะครับ เนี่ยพวกเสียงกลางนี่นะครับยังอยู่นะครับ วิทยุยังอยู่ นะชุดนี้ แล้วก็ดอกซับ นี่นะครับอยู่12 2คู่นะครับแล้วก็10คู่หนึ่งนะครับ power ตัวนี้ขายหมดแล้วนะครับ power กับปรีนะครับออกหมดแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับที่ ผมได้ไปเอามานะครับไปซื้อเหมา ที่ผมไปซื้อเหมามานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับก็ น่าจะไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าตัวที่ ดังๆก็ขายออกมาแล้วนะครับตัวที่เหลือก็น่าจะเอาไว้ใช้เองนะครับ อันนี้ก็ได้ถ่ายมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้ามีอีกก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ถ้าได้ของมาอีกนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ